มหาเทศกาลคเนศจตุรถีปีนี้นะครับทาง Pikanesuan Devalai และก็ผม masterbest อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี จะมีพิธีวันไหนบ้างและเวลาไหนบ้างนะครับ วันแรกของเทศกาลคเนศจตุรถีปีนี้นะครับก็คือวันที่ 7 กันยายนนะครับและเราจะมีพิธีคเนศปูจา ถือเป็นการรับเสด็จพระองค์เสด็จลงมายังโลกมนุษย์นั่นเองนะครับและพิธีคเนศปูจานี้จะมีวันเสาร์ที่ 7 กันยายน และอาทิตย์ที่ 8 กันยายนครับ โดยพิธีจะเริ่มตั้งแต่เช้านะครับ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยสามารถเข้ามาสักการะบูชาในวันมหามงคลยิ่งนี้ทำบูชาเพื่อแสดงถึงความรักความศรัทธาแด่องค์พระพิฆเนศสรงสนานน้ำปัญจอมฤตต้อนรับพระองค์ด้วยตนเอง ถวายขนมลาดู โมทกะแด่พระองค์ ถวายหญ้าแพรก ดอกไม้ ผลไม้แด่องค์พระพิฆเนศครับ และจะนำถวายอารตีนะครับให้ผู้ศรัทธาได้เหวี่ยงประทีปหน้าองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี โดยผม masterbest อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี เป็นผู้นำทำพิธีครับ จองคิวคเนศปูจาได้ 3 รอบนะครับ รอบแรก 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาครับ รอบ 2 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิการอบที่ 3 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาของวันที่ 7 และ 8 กันยายนเท่านั้นนะครับ มีโอกาส 2 วันที่จะได้ร่วมทำคเนศปูจาที่ Pikanesuan Devalai และจะมีพิธีมังกลามหาอารตีนะครับ เป็นพิธีใหญ่ในการบูชาพระพิฆเนศในเวลา 19 นาฬิกาในคืนวันจันทร์ที่ 7 และ 8 กันยายน ถือเป็นการต้อนรับเสด็จองค์พระพิฆเนศที่ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมพิธีได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ในวันจันทร์ที่ 9 กันยายนนะครับ เป็นวันที่ 3 ของเทศกาลคเนศจตุรถี มีพิธีมหามังกลาอารตี ณ เทวาลัยมหาเศรษฐี เบื้องหน้าพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ที่ร้านกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มครับ เริ่มเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และผู้ศรัทธาจะได้พบกับบรรยากาศธรรมชาติ งดงาม ชิลมาก ๆ ครับ สามารถเข้าร่วมพิธีได้ฟรีเช่นกัน และในวันที่ 17 กันยายนนะครับ 17 กันยายนนี้จะเป็นวันอนันตจตุรดาสี วันสุดท้ายในการส่งเสด็จองค์พระพิฆเนศกลับสู่เทวโลก เราจะทำพิธี visarjan กันนะครับ ที่กาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มบริเวณเบื้องหน้าองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ที่เทวาลัยมหาเศรษฐีนะครับ ในเวลา 11 นาฬิกานะครับของวันอังคารที่ 17 จะมีพิธีมหาอารตีก่อนส่งเสด็จ และทำ visarjan คือการส่งองค์พระพิฆเนศกลับสู่ยังเทวโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งองค์พระพิฆเนศองค์ที่เราจะทำการส่งเสด็จนั้น เป็นองค์ตัวแทนที่เราปั้นขึ้นมาจากดินนะครับ นั่นก็คือองค์พระพิฆเนศมหาเศรษฐีเบบี้คิวนะครับ ซึ่งเป็นองค์นี้เป็นสัญลักษณ์ของร้านเทวลาดู แล้วก็ร้านกเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาร่วมพิธีได้ฟรีนะครับ เวลา 11 โมงนะครับในวันที่ 17 วันสุดท้ายของมหาเทศกาลคเนศจตุรถีที่กาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับ และช่วงมหาเทศกาลคเนศจตุรถีนี้นะครับขอให้ผู้ศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศทุกๆท่าน บูชาพระองค์อย่างมีความสุขนะครับกามริบัปป้าโมริยาผม masterbest อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ Ganpati Bappa!